สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในรายการรอบรู้กับครูต่ายครับ วันนี้มานำเสนอบทเรียนเกี่ยวกับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับ เริ่มต้นจากครูพานักเรียนลงสนาม เพื่อที่จะให้นักเรียนวิ่งแข่งกัน โดยวิ่งจากขอบสนามหนึ่งไปยังอีกขอบสนามอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อเริ่มการแข่งขันครับครูมีกติกาอยู่ว่า ก่อนที่ครูจะปล่อยนักเรียนออกจากจุดสตาร์ทครูมีคำถามให้นักเรียน 10คำถาม ใครมีสิ่งนั้นให้นักเรียนก้าวออกมาข้างหน้าครั้งคำถามละ2ก้าวเช่นคำถามแรก ใครที่มีพ่อแม่รับราชการ 2. ใครที่มีพ่อแม่ทำธุรกิจส่วนตัวมีกิจการใหญ่โตร่ำรวย 3. ใครที่กลับบ้านไปแล้วไม่ต้องซักเสื้อผ้าเอง ไม่ต้องล้างถ้วยล้างชามทำกับข้าวเอง 4. ใครที่ไม่ต้องทำงานบ้านเอง และมีคนรับใช้ภายในบ้าน และ 5. ใครที่ไม่ต้องทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียน ผ่านไป 10คำถามครับ เด็กบางคนก้าวออกมาเกือบถึงครึ่งสนาม ในขณะที่บางคนยังไม่มีโอกาสก้าวออกมาจากเส้นจุดสตาร์ทเลย จะสังเกตเห็นว่าเด็กจะยืนอยู่จุดสตาร์ทในจุดที่ต่างกัน บางคนอยู่ครึ่งสนาม บางคนอยู่กลางสนาม บางคนอยู่จุดสตาร์ทก็มี จากนั้นครูก็เริ่มเป่านกหวีดครับ เป็นสัญญาณให้นักเรียนเริ่มวิ่งแข่งกันได้ มันทำให้เราเห็นภาพชีวิตชัดมากครับ คนเราชอบพูดกันว่า คนเราก็ต้องใช้ความพยายามเท่าๆกัน ซึ่งมันไม่จริงนะและมันก็ไม่จริง ทุกคนต่างใช้ศักยภาพใช้ความพยายามในการวิ่งจนถึงเส้นชัย แต่จุดสตาร์ทของคนเราก่อนเป่านกหวีดไม่เท่ากัน และมันไม่มีทางเท่ากันในชีวิตจริง บางคนวิ่งเหยาะๆไม่กี่เมตรก็ถึงเส้นชัยได้ ในขณะที่บางคนต้องวิ่งสุดกำลังสุดฝีเท้าถึงจะเข้าเส้นชัยได้ ในชีวิตจริงครับ ทุกคนมีสิทธิ์ลงแข่งในสนามที่เท่าเทียม แต่ในเมื่อมีกติกาและเงื่อนไขในชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้อง มันไม่มีทางแฟร์ มันไม่มีทางยุติธรรม และคนที่ก้าวนำออกมาก็ไม่ควรคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น และคนที่ก้าวนำออกมา ก็ไม่ควรคิดว่ามันแฟร์ เพราะถึงแม้ว่า คุณไม่อยากคิดว่าตัวเองมีโอกาสในชีวิตมากกว่าคนอื่น หรือจดจำตัวเองในแบบนั้น แต่ความจริงคือคุณมี เพราะถ้าทุกคนมีโอกาสเท่ากันจริง ตอนนี้คุณก็ต้องยืนอยู่บนหลังเส้นจุดสตาร์ทเท่ากัน เหมือนเพื่อนๆคนอื่น จากบทเรียนนี้ได้แง่คิดต่างๆมากมาย ก็ขอให้นักเรียนเอาไปขยายแง่คิดเพิ่มเติมได้นะครับ และนำไปใช้เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตของเรานะครับขอฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ